สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชโจ้ภัคพงษ์ตาตนันนะครับ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อที่ชื่อว่า 6 เหตุผลที่เราควรโค้ชจูนจิตเพื่อตั้ง mindset กับอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูจุดที่เราควรจะโฟกัสเกี่ยวกับเนื้อหาในเรื่องนี้กันก่อนนะครับ จุดที่โฟกัสนะฮะมีทั้งหมด 4 จุดนะฮะจุดแรกก็คือว่าที่เราต้องการมาจูนจิตนะฮะก็เพื่อว่า โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ ในมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยอาจจะมองว่า โลกเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือการทำลายล้างนะแต่ในมุมมองของผู้ศึกษาเรื่องจิตนะมองว่า โลกยุคเดิมได้เดินทางมาจนถึงจุดอิ่มตัว แล้วก็ต้องการวิวัฒนาการตัวเองเพื่อเข้าสู่ยุคใหม่นะฮะหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นยุคพลังงานใหม่ก็ได้นะครับ โลกจักรวาล ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยก็เหมือนสิ่งมีชีวิตนะฮะมีจิตสำนึกรับรู้นะเขาก็ต้องการวิวัฒนาการตัวเองเหมือนกันนะฮะและการที่โลกและจักรวาลเนี่ยเข้าสู่กระบวนการวิวัฒนาการตัวเองเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิด จุดโฟกัสที่ 2 ในเรื่องนี้ที่เราจะมาคุยกันนะครับ ก็คือว่า วิวัฒนาการของโลกและระบบจักรวาลทั้งหมด ทำให้มนุษย์บางกลุ่มเนี่ยฮะจะได้รับโอกาสในการวิวัฒนาการทางจิตแบบ jumping หรือว่าก้าวกระโดดทางจิตนะฮะมนุษย์กลุ่มเล็กๆ กลุ่มนี้นะฮะเกิดความฉลาดปราดเปรื่องทางจิตแบบก้าวกระโดดนะพวกเขาสามารถจูนจิตกับแหล่งความรู้ระดับจักรวาลแล้วก็คว้าไอเดียใหม่ๆ เพื่อสร้างนวัตกรรมแบบก้าวกระโดด ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจ การใช้ชีวิตและก็พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะกระทั่งคนกลุ่มใหญ่ที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการวิวัฒนาการทางจิตเนี่ย ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ทันนะฮะนำมาสู่จุดโฟกัสที่ 3 ในเรื่องนี้นะครับก็คือว่า ไม่แปลกเลยที่บริษัทสตาร์ทอัพใหม่ๆนี่นะฮะจะเกิดขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมาย แต่ในขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งเนี่ยปรับตัวไม่ทัน แล้วก็ล้มหายไปจากตลาด ทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะว่าจิตของผู้บริหารนี่นะฮะวิวัฒน์ไม่ทันกับระบบของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ จุดโฟกัสที่4นะฮะก็คือ บทความนี้นะฮะที่ผมนำมาอ่านแล้วก็เล่าสู่กันฟังนี้นะฮะต้องการที่จะนำเสนอไอเดียแล้วก็วิธีแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดที่สุดสำหรับผู้บริหารนะก็คือการนำตัวเองเข้าสู่กระบวนการเร่งเครื่องความฉลาดทางจิตหรือว่า SQ นะครับนี่คือเหตุผลสำคัญที่อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ปรารถนาให้ผู้บริหารทั้งหลายนะครับเปิดใจรับรู้สิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะกระบวนการจูนจิตที่ทำให้เกิดความคิดไอเดียใหม่ๆได้ก้าวหน้าล้ำยุคนะฮะ คราวนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า 6 เหตุผลที่เราควรจูนจิตกับอาจารย์สถิตธรรมเป็นสุขเพื่อเชื่อมโยง กับ ระบบจักรวาลระบบจิตจักรวาลทำให้เราได้รับการกระตุ้นให้เกิดความฉลาดทางจิตประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะเหตุผลที่1นะครับ การจูนจิตเป็นการโค้ชแบบส่วนตัวนะฮะการโค้ชแบบส่วนตัวเนี่ยไม่ปะปนกับใครนะฮะสามารถที่จะเจาะลึก สามารถที่จะเจาะลึกปัญหาของแต่ละคนนะฮะซึ่งสามารถทำได้แบบ เป็นยูนิคนะฮะเพราะว่าในการโค้ชส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นลักษณะของงานสัมมนาแบบองค์รวมนะฮะทำให้การเจาะลึกปมปัญหาเนี่ยฮะไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้โดยง่ายนะฮะทำให้การที่จะเข้าไปถึงตัวปัญหาของแต่ละคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากกว่าอย่างบางทีเราไปงานสัมมนานะครับเราไปงานโค้ชอะไร ที่รวมคนเป็นร้อยๆคนเนี่ย ปมปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงอยู่เราอาจจะมีปมปัญหาเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะมีปมปัญหาที่เกี่ยวกับการงานและธุรกิจนะครับแต่ดีเทลของมันแตกต่างกันบางทีเราพูดเรื่องของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คนข้างๆเขาก็อยู่ใกล้ๆนะเราก็ไม่อยากที่จะตะโกนแบบว่าโอ้ยฉันไม่พอใจคุณพ่อคุณแม่เรื่องอะไรนะบางทีมันก็ทำได้โดยไม่สะดวกนะและบางที ปัญหามันซับซ้อนนะจิตของมนุษย์ มันแตกต่างกันโดยประสบการณ์อยู่แล้วดังนั้นการที่จะเข้าไปปลดล็อกปมปัญหาของแต่ละเรื่องในแต่ละจิตนั้นจึงเป็นของใครของมันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะดังนั้นการโค้ชในแบบส่วนตัวโดยเฉพาะการจูนจิตแบบส่วนตัวเนี่ย มันจึงช่วยในการปลดล็อกแล้วก็คลายความทุกข์ความกังวลได้แบบรวดเร็วที่สุดนะ เหตุผลประการที่2นะครับที่เราควรจะมาจูนจิตก็คือว่าการจูนจิตเนี่ยช่วยเพิ่มความสามารถของจิตวิญญาณนะฮะหรือว่าความฉลาดทางจิตนะฮะ ความฉลาดทางจิตคืออะไร เวลาที่จิตเขาฉลาดเวลาที่จิตเขาสามารถที่จะเข้าไปประเมินศักยภาพของตัวเองได้ใหม่จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานั่นหมายความว่าตอนที่จิตรู้ตัวแล้วว่าฉลาดเนี่ยและเขาได้มีโอกาสที่จะได้ย้อนกลับไปดูประสบการณ์เก่าๆที่เขาเคยผ่านมาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยปัจจุบันนี้นะบางทีมันคิดผิดบางทีมันเข้าใจผิดนะครับว่า เราเป็นคนไม่ดีเราเป็นคนไม่เอาไหนเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เรื่องแต่จริงๆแล้วนี่นะ ตอนที่จิตมันฉลาดมันจะเปลี่ยนความเข้าใจทั้งหมดเลย ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาแบบโอ้โหก้าวกระโดดเลยนะฮะมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตใหม่และทำให้ เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นจากความรู้สึกดีๆที่เราได้ปลดล็อกชีวิตนะหรือในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะฮะ เราเรียกว่ากรรมเก่ากรรมเก่าก็คือความคิดที่ทำให้เราวนซ้ำกับพฤติกรรมเดิมผลลัพธ์เดิมโดยที่เราก็ยังเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะจริงๆนี้ การโค้ชจูนจิตแบบส่วนตัวเนี่ยมันทำให้เราประเมินตัวเองใหม่แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันสามารถที่จะทำอะไรได้มากมายและก็ดีกว่าเก่า เมื่อเรารู้สึกแบบนี้นะครับเราก็จะแบบว่าเฮ้ยในเมื่อฉันมีทางเลือกฉันก็ควรจะเลือกทางเลือกที่ดีกว่ามันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะ เรามาถึงเหตุผลข้อที่3ว่าทำไมเราจึงต้องรีบไปจูนจิตนะเหตุผลข้อที่3ก็คือ ตราบใดที่มนุษย์เชื่อว่าสิ่งที่เขาทำถูกต้องแล้วแม้ว่าผลลัพธ์จะเป็นความล้มเหลวทุกข์ใจ แต่เขาก็จะไม่เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตจนกว่าอะไรครับ จนกว่าจิตของเขาจะฉลาดขึ้นและได้เห็นความจริงที่เหนือกว่าความคิดเอาเองว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริง มันมีคำพูดอยู่ประโยคหนึ่งว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่รู้อะไร ในประเด็นที่2คือรู้ว่าไม่รู้อะไร ประเด็นที่3คือรู้ว่ารู้อะไรและรู้ว่าเราไม่รู้อะไรและสามารถทำให้สิ่งนั้นรู้ได้ แต่มนุษย์ส่วนมากนี่นะครับก็ติดอยู่ใน ปมความคิดที่ว่าตัวเองรู้โอ้โหโดยเฉพาะเรื่องของจิตโดยเฉพาะเรื่องของประสบการณ์คนที่อ่านตำรามาเยอะเข้าสู่กระบวนการความคิดเยอะจนเกิดความคิดปรุงแต่งและเกิดความเชื่อที่เกิดจากความคิดนะความเชื่อที่เกิดจากความคิดเนี่ยมันไม่ได้ เข้ากับหลักความเป็นจริงที่เรียกว่าความจริงสูงสุดหรือว่าสัจธรรมนะฮะ พอเราไปเชื่อในแบบที่ เราคล้อยตามความคิดเนี่ย ความคิดเราบางทีมันสับสนความคิดเรามันเกิดจากจิตที่มันไม่ได้มีคุณภาพเช่นความคิดและความเชื่อที่เกิดจากจิตที่มันด้อยคุณภาพมันก็จะเป็นความคิดในเชิงลบ ไม่ประเมินตัวเองสูงเกินไปก็ต่ำเกินไปประเมินตัวเองสูงเกินไปคืออะไรครับเข้าใจว่าตัวเองเก่งเข้าใจว่าตัวเองรู้แล้วไม่ต้องพัฒนาอะไรแล้ว คนที่เข้าสู่กระบวนการแบบนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนตายทั้งเป็นนะฮะเพราะว่า ตอนที่เรารู้สึกว่าเราเก่งแล้วเราไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเราไม่ต้องพัฒนาอะไรเพิ่มนะฮะ อาจจะเป็นด้วยความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่บางคนก็เสียดายเงินที่จะต้องเรียนรู้พัฒนาชีวิตเพิ่มเนี่ย แต่ในความเป็นจริงที่เหนือกว่านั้นคือ มีคนที่ฉลาดเพิ่มขึ้นมีคนที่ประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาและมีคนที่ รู้ไอเดียในการใช้ชีวิตทำธุรกิจและทำการตลาดใหม่ๆอยู่เสมอ ถ้าผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจ CEO รู้สึกว่า ฉันรู้หมดแล้วไม่ต้องมีใครมาสั่งสอนฉันเนี่ยโอ้โหลำบากเลยครับเพราะว่า คนที่เขารู้มากกว่าจริงๆนะเขาจะไปคว้าไอเดียอะไรแล้วก็ ทำบางสิ่งบางอย่างได้ลุ่มลึกกว่าเรา ในตอนนั้นแล้วฮะเป็นการเดินถอยหลังแล้วแค่หยุดเดินอยู่เฉยๆในทางธุรกิจในทางการตลาดคุณก็เดินถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหตุผลข้อที่4ที่เราควรจะรีบมาจูนจิตกับอาจารย์สถิตธรรมเป็นสุขก็คือว่า การที่มนุษย์เนี่ยจะเปลี่ยนความเชื่อและวิธีการใช้ชีวิต ด้วยวิธีการแบบเดิมที่ใช้กันมา 2,000 ถึง 3,000 ปีเนี่ยวันนี้ปรากฏว่า ได้ผลช้าเกินไปสำหรับมนุษย์ในยุคปัจจุบันนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความฟุ้งซ่านทางความคิดและกำลังสติลดลงอย่างน่าใจหายนะ ดูสิฮะสื่อที่เราเสพเครื่องมือมือถือ มันไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวและ มนุษย์ปัจจุบันเนี่ย ได้รับสื่อได้รับข้อมูลในการที่จะกระตุ้นให้เกิดความคิดต่างๆมากมายและความคิดส่วนมากเนี่ยเป็นความคิดเพ้อฝันที่เรียกว่าฟุ้งซ่านดังนั้น มนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ย ความคิดไหลวนมากเลยนะฮะทำให้หลงไหลกับเรื่องภายนอกตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไม่สามารถพัฒนาความฉลาดทางจิตนะ คือคำว่าการพัฒนาความฉลาดทางจิตเนี่ยทำได้น้อยแล้วก็เชื่องช้าลงนะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ที่มีสติแล้วก็อะไรล่ะมี ความคิดฟุ้งซ่านในยุคปัจจุบันก็คือว่า เขามีความทุกข์ใจมากกว่าปกติ <coughs> ความทุกข์ใจของมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้นะเกิดจากเรื่องของความคิดเป็นหลักนะเกิดจากเรื่องของความคิดเป็นหลักนะดังนั้นมันไม่ใช่ว่าเราจะไปหาวิธีการในการหยุดคิดหรือว่าเข้าไปสู่ความสงบจนไม่คิดอะไรการเข้าไปสู่ความสงบเราก็ยังไม่ได้ไอเดียในการใช้ชีวิตวันนี้นะฮะเราต้องการ ได้ไอเดีย จากความคิดวิ่งแวบเพื่อให้เรา สามารถที่จะไปต่อได้สามารถที่จะคิดอะไรได้ลุ่มลึกมากกว่านะฮะ เหตุผลข้อที่5นะก็คือ <coughs> ความสำเร็จในระดับเริ่มต้นของมนุษย์อาจจะเริ่มต้นด้วยความฉลาดทางความจำและความคิดที่เรียกว่า IQ จากนั้นต้องเรียนรู้เอาความจำและความคิดไปผสมผสานกับการบริหารจัดการอารมณ์หรือที่เรียกว่า EQ นะฮะ ถ้าบริหารจัดการอารมณ์ไม่ได้นะก็ทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ได้ผลเหมือนกันนะฮะก็จะเกิดความล้มเหลวขึ้น ถ้าต้องการให้การบริหาร จัดการอารมณ์หรือว่า EQ อยู่ในระดับสูงนะฮะ บุคคลผู้นั้นต้องฝึกสติมาพอสมควร แล้วก็ส่วนความสำเร็จที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อบุคคลนั้นเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าความฉลาดทางจิตนะมาแล้วครับประเด็นสำคัญของเราความฉลาดทางจิตหรือ SQ นะฮะซึ่งต้องฝึกจิตแบบโอ้โหในอดีตนะคนที่จะเข้าสู่กระบวนการความฉลาดทางจิตนี่นะต้องปลีกตัวเองนะออกจากสังคมออกจากครอบครัวแล้วก็ไปฝึกจิตแบบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะไม่ต่ำกว่า40ถึง50ปีนะ จึงเกิดฤาษีโยคีขึ้นไงเพราะท่านต้องการที่จะเข้าใจโลกว่าโลกนี้จะอยู่ยังไงให้มีความสุขที่สุดนะแต่วิธีการที่ดีที่สุดคือต้องปลีกตัวออกมาเลยการปลีกตัวออกมาจากสังคมออกมาจากการครองเรือนออกมาจากการค้าธุรกิจเนี่ยมันทำให้จิตไม่ต้องไปรองรับสภาวะอารมณ์ที่ดิ้นรนแล้วก็ทำให้จิตเนี่ยสามารถที่จะเหลือ จุดโฟกัสที่จะเรียนรู้เพียงเรื่องเดียวก็คือเข้าใจตัวเองนะเข้าใจโลกแล้วก็เข้าใจจักรวาลในมิติที่ล้ำลึกทำให้เหล่าฤาษีโยคีมีเวลาที่จะอะไรล่ะพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนตัวเองได้อย่างเต็มที่นะฮะดังนั้นการจูนจิตเนี่ยจึงเป็นมิติใหม่เป็นวิธีใหม่ที่เราไม่ต้องไปลำบากฝึกฝนจิตถึง 50-60 ปี ก็สามารถที่จะเข้าสู่ความฉลาดของจิตในแบบที่ปุถุชนธรรมดาน่าจะเข้าถึงนะโดยที่ไม่ต้องไปปลีกตัวเองแบบเดิมนะฮะเราไม่ได้มีความฉลาดทางจิตในแบบนักบวชหรือโยคีนะฮะที่ท่านมีความลุ่มลึกเพราะว่าท่านฝึกมากกว่า แต่สภาวะการจูนของอาจารย์สถิตธรรมเป็นสุขเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงขึ้นความถี่เข้าไปกระตุ้น จิตใต้สำนึกเข้าไป spark ให้เกิด การรับรู้ที่มันใหม่แล้วก็สดที่มันตื่นขึ้นมาดูว่าเฮ้ยตัวตนที่แท้จริงเราคืออะไรอันนี้เป็นวิธีการที่ เจ๋งมากๆเลยนะฮะโอเคมาถึงเหตุผลข้อสุดท้ายประการที่6นะฮะที่เราควรมาจูนจิตกับอาจารย์สถิตธรรมเป็นสุขก็คือ ความฉลาดทางเชาวปัญญาและความฉลาดทางอารมณ์จะไม่สมบูรณ์พร้อม หากยังขาด ความฉลาดทางจิต อันเป็นแรงขับเคลื่อน ที่สำคัญที่สุดนะ เมื่อจิตวิญญาณเข้าถึงความฉลาดทางจิตบุคคลนั้นจะเลือกใช้อารมณ์ที่ถูกต้องอันนี้สำคัญมากนะเวลาที่เราเจอปัญหาและอุปสรรค ถ้าคุณไม่มีความฉลาดทางจิตนะถึงแม้คุณจะบริหารจัดการอารมณ์หรือว่า EQ ได้ดีเนี่ยแต่มีโอกาสพลาดสูงในการที่จะ เลือกใช้อารมณ์คุมอารมณ์ไม่ได้บริหารจัดการอารมณ์ไม่ได้ทำให้งานพังทำให้อนาคตที่วางไว้เนี่ยโอ้โหสูญสลายเพราะอารมณ์ แต่คนที่มีความฉลาดทางจิตเนี่ยเขาจะหยิบฉวยอารมณ์ได้ถูกต้องนะและอาจารย์ยังบอกว่า ตอนที่มีความฉลาดทางจิตเนี่ยจิตจะสามารถนะฮะใช้ศาสตร์ความรู้ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต ด้วยการนำความรู้ในระดับ IQ และ EQ มาสนับสนุนการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วโอ้โหเห็นไหมฮะ จึงไม่แปลกที่บรรดามหาเศรษฐีคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดเนี่ย เขาจะมีความฉลาดใน3ส่วนหลักๆนี่นะฮะอยู่ครบถ้วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ IQ เชาวปัญญาความคิดความจำเป็นเลิศในระดับที่2คือการบริหารจัดการอารมณ์หรือ EQ และในระดับที่3โอ้โหวันนี้ต้องฝึกจิตกันขั้นสูงเลยในอดีตนะคือ SQ หรือความฉลาดทางจิตนะแต่วันนี้นะครับวิธีการซึ่งเป็นทางลัดที่สุดที่ คุณควรจะเริ่มต้นพัฒนาก็คือการพัฒนาความฉลาดทางจิตหรือ SQ อย่างถูกต้องเพราะว่าความฉลาดทางจิตและทางอารมณ์เนี่ย มันจะถูกพัฒนาตามไปด้วยอย่างรวดเร็วถ้าจิตฉลาดนะจึงประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย <coughs> ในการใช้ชีวิตเพื่อประสบความสำเร็จเร็วกว่าเดิมนะฮะ ก็มันเป็นเรื่องของการเรียงลำดับความสำคัญนะฮะอย่างมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเริ่มต้นที่ IQ หรือการเรียนรู้ในระบบการศึกษาความจำได้ความท่องจำการจำความรู้นำมาใช้การคิดได้แล้วก็มาโต้เถียงมาขัดแย้งกันทางความคิดทั้งหมดเนี่ยนะนำเสนอทางความคิด ทั้งหมดคือระบบ IQ เราใช้ การเรียนรู้เพื่อเติมเต็มระบบ IQ เนี่ยนะ โอ้โห 20-30 ปีเลยได้ IQ อย่างเดียว แต่ EQ เนี่ยบางคนเนี่ยนะและ คนในยุคนี้ EQ มีปัญหามากเลยการบริหารจัดการอารมณ์มีปัญหามาก แต่ทั้ง IQ และ EQ เนี่ย มันจะถูกดึงขึ้นมาสู่สภาวะเกินมาตรฐานได้อย่างรวดเร็วอย่างในยุคนี้เนี่ยนะฮะ บอกตรงๆเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะไปวิ่งหาความรู้ใหม่แล้ว เราไม่มีเวลาที่จะไปไล่ล่าความรู้กันอีกแล้วและ บางคนอายุเกินเลข3เลข4แล้วนี่นะฮะ อารมณ์ที่มันฝังแน่นอยู่ในนิสัยและพฤติกรรมเดิมเนี่ยแก้ยากนะครับแก้ยาก จนกว่าจิตของเราจะได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้ความจริงจากการ spark กับจิตเหนือสำนึก แล้วเข้าไปเห็นความจริง เหมือนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราป่วยหรือว่าเรามีโรคอะไรแทรกซ้อนอยู่เราก็คิดว่าเราแข็งแรงดี จนกระทั่งเราไปตรวจสุขภาพเจาะเลือดตรวจดูแล้วเขาจะมีค่ามาตรฐานต่างๆว่าค่าของเลือดเราตัวไหนมันเกินมันต่ำนั่นน่ะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไรชีวิตและจิตวิญญาณก็เหมือนกันมันมีค่ามาตรฐานอยู่ที่เรียกว่าจิตเหนือสำนึกหรือว่าสัจธรรม เวลาที่จิตใต้สำนึกเนี่ย เราใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จหรือมีแต่ความทุกข์แต่ตอนที่เราได้จูนจิตในแบบ private นี่นะ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยได้มีโอกาสลัดวงจรหลุดจากความคิด หลุดจากการครอบงำของความคิดแล้วนำจิตเนี่ยนะไปเทียบตัวเองกับจิตเหนือสำนึกแล้วก็ไปเทียบตัวเองกับค่ามาตรฐานที่เรียกว่าสัจธรรม มันทำให้เกิดการสำนึกรู้แบบใหม่ขึ้น spark ขึ้นมาในจิตดวงเดิมว่าเฮ้ย อะไรที่มันเพี้ยนอะไรที่มันพลาดอะไรที่มันผิดจิตจะไปรู้โดยอัตโนมัติว่าอันนี้เราทำพลาดอันนี้เราเข้าใจผิดอันนี้เราเข้าใจตัวเองผิดอันนี้เราควรจะแก้ไขเพื่อสำเร็จเร็วขึ้น นี่เขาเรียกว่าความฉลาดของจิตแล้วถ้าความฉลาดของจิตนี่เกิดขึ้นนะฮะอย่างรวดเร็วเนี่ย มันจะไปดึงดูดอะไรฮะ ดึงดูดโอกาส เครื่องมือคนที่มีความรู้สามารถให้คำแนะนำเราได้ ดังนั้นความรู้ในยุคใหม่เนี่ยมันจะไหลบ่าเข้ามาหาเราผ่านผู้คนผ่านโอกาสต่างๆ ผ่านความสนใจใหม่ๆ และที่สำคัญ เราจะเรียนรู้ได้เร็วขึ้นถ้าจิตของเราฉลาด คือ ศาสตร์และความรู้เนี่ยมันเข้าไปในจิตของเราอย่างที่โบราณท่านเรียกว่าเรียนรู้ในแบบเข้าใจเร็ว คือมันเข้าไปในใจเลย ใจนี่คือจิตใต้สำนึก ถ้าข้อมูลศาสตร์อะไรเนี่ยที่มันเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกเนี่ยคุณจะเกิดความตระหนักรู้ในศาสตร์นั้นอย่างรวดเร็วนะ และที่สำคัญพอระดับของ ความฉลาดของจิตเนี่ย เขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในระดับที่สูงมากพอเนี่ยโอ้โหสิ่งที่มัน น่าตื่นเต้นก็คือว่า อารมณ์ฮะ มันจะเข้าถึงอารมณ์ที่หลากหลายกว่าเดิม เหมือนความมั่งคั่งทางอารมณ์เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะตอบสนองต่อปัญหาด้วยอารมณ์กลัวอารมณ์เครียดอารมณ์สิ้นหวังอารมณ์โกรธนะแต่ตอนที่มันมีความฉลาดทางจิตเนี่ย จิตจะรู้ว่ามันมีสภาวะอารมณ์ที่มันมากกว่านี้ที่มันล้ำลึกกว่านี้ซึ่ง จิตสามารถหยิบฉวยเอามาใช้ เพื่อรองรับสถานการณ์และก็ปัญหา มันทำให้ตอนที่เราไม่เครียดไม่กดดันในตอนที่เจอปัญหาเนี่ยมันเข้าไปสู่กระบวนการในการที่จะทำให้เราเกิดไอเดียปิ๊งแวบหรือว่าความคิดใหม่ๆได้อย่างทันท่วงทีนะดังนั้นนี่คือเหตุผล6ประการที่แบบว่าสุดยอดมากๆซึ่งผมได้นำมาเรียบเรียงนะจากหนังสือโค้ชพลังจิต 10D ที่ครูของผมอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ผู้ค้นพบการวางระบบจิต mindset และวิธีใช้ชีวิต3 keyword นี้สำคัญมากๆแต่มันจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเมื่อจิตฉลาดพอที่จะเข้าใจและที่สำคัญนะ ตอนที่จิตฉลาดและเราเอาจิตที่ฉลาดนี้ไปใช้ชีวิตลงมือทำผ่านประสบการณ์ชีวิตจริงคราวนี้แหละชีวิตคุณจะติด speed เลย high speed แล้วก็ มันเจอปัญหาเหมือนคนทั่วไปนะ แต่ เราสามารถที่จะหลุดจากหล่มปัญหานั้นได้เร็วคนทั่วไปนี่คือการ high speed อย่างแท้จริงนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนจริงๆนะว่า คนที่เกิดมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ชีวิตเรามันน่าจะใช้ ชีวิตได้ยอดเยี่ยมกว่านี้การจูนจิตคือคำตอบของ ผู้บริหารในยุคนี้อย่างแท้จริงครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ